โอ้ยทำอะไรอ่ะ ฝุ่นตลบเลย
เอาละลงเฟซเลยละ
เออไม่สงสารคนข้างบ้านเลยนะ
อะไรนะ
ฝุ่นน่ะ
หน่อยเดียว
โอ้โหไม่หน่อยมั้ง
ครึ่งเดียวตายแล้วเอา
ตายแล้วมึงนี่นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรครับ
ทำบ้านครับ นี่ยังพูดเป็นเลย มันแค่นั้นแหละไม่เห็นยากเลย
โอ้โหมันง่ายแค่นี้เองเหรอ
อืม
เสียบปลั๊กเปิดน้ำปุ่มปุ๊บปุ๊บ ต่อไปและเชื่อต่อไป เราจะใส่ เจลาตินก่อนนะคะ เจลาติน เจลาติน2 ช้อน กับน้ำเสาวรสจ้า ชาวยศชาวยศ
อะไรนะ
ชาวยศชาวยศ
ต้องทำอะไรนะ
วุ้นให้แม่กินไง วุ้นสตรอเบอรี่ชาวรส
ทำใส่ ทำใส่บาตรได้ไหม
ถามก่อนว่าพระกินได้ไหม
พระอาจารย์ได้ไหม
พระฉันได้ไหมคะ
ล้างสตรอเบอรี่ด้วยนะลูกมือล้าง เนี่ยขี้ดินยังไม่หมดเลยลูกเดียว
วุ้นผลไม้ค่ะ
ล้างมือด้วยนะ
สวรส เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อนนะ3 ลูกนะคะ เราจะใส่สวรส3 ลูกนะคะ
เรียกว่าอะไร ระวังมือ ระวังมือลูก ระวังมือนะลูกนะกดแรงลูกชอบอย่างนี้เหรอ
ชอบครอบครัว
ไม่ไอเนี้ยเม็ดไอเนี้ย
ชอบมันเปรี้ยวอร่อยนะ
อันไม่ได้นอนถ้าคนละตื่น ทำมาเนี่ย เดี๋ยวอาบน้ำแม่ก่อน ขี้ดินไม่ได้ มันจะหมดตั้งนานแล้วพ่อไม่ได้เอาออก มาร้องนี่นะห้องลูกก็ร้องนี่นะ เป็นไฟ ง่วงแล้วเอ๊ะ มันคงจะตื่นเข้าห้องน้ำบ่อยข้างนอก เดี๋ยวก่อนอื่นอาบน้ำให้แมวก่อนไม่ไหว เหม็น ใส่ถุงนี่ไม่ต้องหยดมาก
ทิ้งไว้10 นาทีค่ะ นี่น้ำเฉาวรสนะคะ ทิ้งไว้ก่อน10 นาที เดี๋ยว เราจะเอาเจลาตินใส่ถ้วยไหนดีล่ะ มีถ้วยใส่วุ้นไหม ถ้วยใส่วุ้น
ไม่เก็บไว้ตรงไหน พี่ไปเก็บไว้แค่บ้าง
ถ้วยใส่วุ้นสวยๆอ่ะแก้วใส่วุ้นใสๆอ่ะ
แค่เปล่า
แก้วใสๆไม่แก้วใสๆที่แม่ใส่
เนี่ยตรงนี้
แก้วใสๆที่แม่ซื้อมามีไหม
เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่แก้วกระจก แก้วที่มันแตก แก้วใสๆ แก้วใสๆ
แก้วใสๆนี่ไง
แก้วกินน้ำอ่ะ
ฮะ
แก้วกินน้ำ ไปใสๆที่แม่ซื้อมาใหม่เยอะแยะเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่มีหรอ
แก้วไปไหน
ไอ้พี่จะมาเหรอ
แก้วกินน้ำอ่ะ
แก้วธรรมะธรรมดาไม่ใช่พลาสติกเลย
เดี๋ยวผม
ไอ้นั้นได้ป่ะ
ไปบ้านตันใช่ไหม
แก้วที่เป็น แก้วกินน้ำ
ไอ้นั้นชั้นนี้ได้ป่ะจานได้ป่ะ
ที่เหมือนแก้วเบียร์นะ
เออไปอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
อยู่ในนู้นนะไปดูไป
ครับครับ
ไม่มีฝาปิดไม่มีหรอ
เป็นอย่างนี้ได้ป่ะ เดี๋ยวก่อนเขาใส่กี่อัน เยอะไหมลูก
นี่ไงน้ำ
โอ้พอมั้ง เขานึ่งเหรอ
ไม่นึ่งปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็น
เดี๋ยวพ่อไป
มันเป็นผงวุ้นเฉยๆ
บ้านหมวยแป๊บนึงแม่
ฮะ
บ้านเอาหมดแป๊บนึง
ทำหวยอ่ะ
เย้ ยังหมุนไม่เล่น
โทรมาเหรอ
เออ เขาโทรมาให้ไปดู เออทีปิดอีกแล้วนกเขาดูอยู่
ยังเขาทำได้แล้ว
มันยังเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวเขามาเปิดพ่อมึงอ่ะ
โดน
พ่อมึงอย่าพูดมากที่พ่อมึง พูดมากเดี๋ยวพ่อมึงเนี่ย
แม่ตอนนี้มันปั่นแม่ แม่ แม่
รู้แล้ว
มันปั่นแล้วน้ำอ่ะเราล้างแมว
รู้แล้วไป ไปไปไปเลยไม่ต้องมาใช้มาก
เปิดบ้าน
เราจะทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เยลลี่มันถ้าจะมีฟองค่ะ มีฟอง มีฟองนะคะเยลลี่มีฟองค่ะ เราลืมกรองไง ไม่ต้องกรอง ไม่ต้องกรอง รอบนี้ไม่ต้องกรอง เดี๋ยว เยลลี่มันมีฟอง อากาศนิดนึง สูตรไม่ตายตัว ใครอยากกินอะไรใส่ อิมพีเรียลมันทำง่ายค่ะ แค่ผสมน้ำอุ่นเอง แล้วก็น้ำในอุณหภูมิปกติในสัดส่วนที่เท่ากันนะ มันเป็นผงวุ้นสำเร็จรูปไง ไม่ยากเลย ใครชอบเข้าครัวอยากทำอะไรก็ทำ แต่ตามสูตรแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า ไอตัว เวลาเราทำขนมมันต้องมีสูตรที่ตายตัวใช่ไหม นี่เราก็แค่ทำตามสูตรในกล่องข้างกล่องเอง มันมีฟองอากาศค่ะ ลืมเอาออก เดี๋ยววุ้นไม่สวย เดี๋ยวเรารอวุ้นแข็งมันแล้วเดี๋ยวเราก็เอาสับปะรดใส่เข้าไป แข็งอีกนิดนึงเราก็ค่อยเอาตัว สตรอเบอรี่แช่แข็งที่เราแช่ในช่องฟรีซไว้มาใส่ โอเค อันนี้สตรอเบอรี่แช่แข็ง แช่แด นี่สตรอเบอรี่แช่แข็ง เดี๋ยวเราจะเอาไป ให้มันเย็นตัว จากน้ำแข็งนิดนึงเนาะ มันมี3ถ้วยเราใส่6เม็ดสตรอเบอรี่6เม็ด โอเค
เจี๊ยบ
จ๋า
มาข้างบ้านนี้เจ้านี้นอนพอแม่ไปถึงกระโดดกอดคอมับเลย นี่ดู
เจ้าแสบอ่ะ
เนี่ย ดู เดี๋ยวยายหาแปรงซักผ้าเนี่ย
เจ้ากรอบคอแม่อ่ะ
กอดคอแม่เลย สงสารจริงแล้วก็กอดเนาะ ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำให้พี่ก่อนแล้วเจอกัน เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แปรงน้ำมนต์เนี่ย แปรงให้ยายหาแปรงอยู่หาไม่เจอ เออแปรงแปรงไปไหนล่ะ เหลืองไหนวะดูที่ของแม่นะแปรงแบบซักผ้าโอ้ยหาไม่เจอ ตาเลยเนี่ยตาเลย โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่เจอแปรง ไม่ต้องออกไปเดี๋ยวเจอเหลืองอีก เหลืองอีก เอาผ้าถุงเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวแม่ดูตัวนี้ก่อน อ้าวผ้าถุงแม่ไว้ตรงนี้เหรอ เจอแล้วน่ะ
เดี๋ยวเรารอให้ วุ้นเย็นตัวนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจัดการต่อ นะ เดี๋ยวรออีกสักพักเนาะ อันนี้ก็จะมีเจลาติน2ช้อน แล้วก็น้ำเสาวรส เราแช่ไว้ประมาณสัก10นาที เดี๋ยวรอมัน ให้มันขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปอุ่นกัน ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นตัวที่เราทำเซตวิดีโอ เซตวุ้นเอาไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้ามันโอเคเซตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไป เคี่ยวกับไฟ อ่อนๆเนาะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งให้มันหวานนิดนึง เริ่มอันนี้แล้วนะ ฝืดๆเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้า ตั้งไฟให้มันอุ่นๆหน่อย แล้วผสมน้ำผึ้งนิดนึง ไปจ้ะไปจ้ะจ้า ใส่น้ำอุ่นเข้าไปใน เจลาตินที่เราแช่กับตัวเสาวรสไว้เนาะ น้ำอุ่น คนให้มัน ละลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำผึ้งเข้าไปครับ เอาหวานตามชอบเลย หวานตามชอบไปเลย หวานเท่าไหร่ว่าไป เพราะเราไม่ใช้น้ำตาลเราจะใช้น้ำผึ้ง ให้เสาวรสไม่เปรี้ยวมากนักเนาะ จะอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึง แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราเอาไปเข้า ไมโครเวฟนะคะ ใส่หมดเลย โอเค ได้ยินเสียงกันไหม มา ที่เราจะเอาเข้าไมโครเวฟแล้วจ้ะ เริ่มก่อนที่กี่นาที 1 นาทีก่อนเนาะ1 นาที
เก็บเอายาเขียวๆมาให้แม่ฉีดหน่อย ยาฆ่าเชื้อลูก
เดี๋ยวเราค่อยมาออกมาดูกันครับ ออกจากไมโครเวฟเนาะ แล้วก็มาคน
ถามให้ได้เลย
แล้วก็พอละลายแล้วก็รอให้มันเย็นนะคะ พอเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาราดในวุ้นที่ รอการเซ็ตตัวเนาะเดี๋ยวเจอกันครับ แล้วเราได้เสาวรสแล้วเนาะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเรารอวุ้น Imperial ที่เราทำไว้เซ็ตตัว เดี๋ยวเราเอาน้ำเสาวรสมาราดลงไปข้างใน อันนี้เราใส่ผงเจลาตินกับน้ำนมถั่วเหลืองดีน่าเนาะ แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ในไมโครเวฟ1 นาทีนะจ๊ะ ดีน่ากับเจลาติน คนให้เจลาตินมันละลาย เข้ากันนะจ๊ะ เราก็จะได้ ดีน่าเสาวรส พร้อมแล้วค่ะ บางๆเนาะ เดี๋ยวเราเกลี่ยๆกันให้มันบางๆ ให้มันเป็นชั้นพอดี แล้วก็อันนี้เสร็จแล้ว ไหม รอให้มันเซ็ตตัวก็ทานได้แล้วค่ะ แดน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 